เค Speed and Love ฉันเพิ่งเห็นว่ามีตัวอย่างใหม่ด้วย แต่ประเด็นคือแอปพี่อ้ายยังไม่เอาตัวอย่างใหม่ลงในแอปพลิเคชันเขาเนาะ มันก็จะไม่มีซับไทย ฉันก็จะดูแบบไม่มีซับไทยนะ อันนี้คือแบบงูปลาปลาดูตามรูปตามอะไร ไม่รู้ความหมาย มาดูกัน เริ่ม ไอชีอี ไอชีอีฮิตปิดเธียเตอร์อ๋อนี่ไง
你在这
คุณอยู่ที่นี่เหรออันนี้ฉันรู้
过得好吗？
อุ้ยแก
别怕，有哥在。
เปียผ้า พี่ชายอยู่ที่นี่ เนี่ยตอนเด็กน่ารัก อันนี้ก็คือเหมือนภาพทับซ้อนตอนเด็กกับตอนโตนะ
甜不甜？
甜。
เขียนเอาหวาน หวานไหม น่ารัก เยเจียงมู่น่ารักมากแก เป็นไอ้เต้าตัวดื้อกับพี่ชาย ผู้เย็นชามาก จังหวะตกหลุมรักปะเนี่ย ภาพสวยมาก คุณพี่ พี่ตีโคตรหล่อ
金城，
จินเจ้า
松手。
你可真狠心。
กลับไปคุณใจร้ายมากปะ อันนี้คือไล่น้องกลับปะ เหมือนตอนที่ฉันตามรอยเตอร์คือเหมือน ไม่ให้น้องกลับ
为什么不告诉我？
江木，
เจียงมู่
回去吧，
กลับไปซะ
让一切回到原点。
เนี่ย อันนี้คือตอนที่ไล่เจียงมู่ก
这么多年，你甘心吗？
ลับจีนแน่เลยอะ อะไรยังไงคุณพี่ โอ้ยดราม่าฉ่ำ ฉ่ำมาก ฉันว่าเรื่องนี้ก็คือดราม่าฉ่ำเวอร์ โอเค จบละ Speed and Love เนี่ยแก มันน่าดูมาก เคมี ซินซินกับพี่ตีคือแบบ คือเลิศ คือเลิศเลยอะ แล้วแบบ เหมือนที่ฉันเคยพูด ฉันน่าจะเคยพูดเรื่องย่อเรื่องนี้ในช่องไปแล้วนะว่าเยเจียงมู่กับจินเฉาอะ คือโตมาด้วยกันใช่ปะ แล้วพ่อกับแม่ก็หย่ากัน จินเฉาไปกับพ่อ เยเจียงมู่อยู่กับแม่ที่จีน แรกๆก็เขียนจดหมายติดต่อกัน แล้วสรุปมันเหมือนก็มีช่วงที่จดหมายเหมือนขาดหายไป ก็เหมือนขาดการติดต่อไปหลายปีอยู่ แล้วทีแม่จะแต่งงานใหม่ เยเจียงมู่ไปเจอจดหมาย ว่าพี่อยู่ที่ประเทศไทยเว้ย แล้วนางก็มารู้ว่าที่จริงแล้วพี่ชายก็คือไม่ใช่พี่ชายแท้ๆ คือพ่อรับพี่มาเลี้ยง พี่เป็นลูกของเพื่อนสนิทพ่อถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วชีก็ไปตามหาพี่ชายที่เมืองไทย ก็คือมาที่ไทยใช่ปะ แล้วก็มีเหตุการณ์ต่างๆอะไรเกิดขึ้น ชีก็พบว่าพี่ชายคือเปลี่ยนไปจากเดิมมาก คือเปลี่ยนไปมากอย่างเงี้ย ก็จะมีเหตุการณ์ต่างๆอะไรก็ว่าไป แล้วตามตัวอย่างเลยก็เหมือนจะมีดราม่าคือ เหมือนจินเฉาก็คือแบบ เหมือนไม่อยากให้น้องมาลำบากด้วยป้า อันนี้ฉันก็ไม่แน่ใจนะ แต่ก็คือเฮียไล่น้องไล่เจียงมู่กลับจีนให้แบบให้ทุกอย่างกลับไปที่จุดเริ่มต้น ก็คือจบแค่นั้นตัวอย่าง เคมีแบบดีมาก อยากดูมากอะ ถ้าจำไม่ผิดเรื่องเนี้ยได้ใบอนุญาตออกอากาศแล้วนะ มาดูว่ามันขึ้นเป็น list ของปี 2026 ก็จริง แต่ต้องมาดูว่าพี่อ้ายอ่ะจะจัดลงผังยังไง จะจัดเป็นปลายปีนี้ หรือจะเป็นต้นปีหน้า มารอลุ้นกัน ฉันอยากดูมาก ไปละ บ๊ายบาย